มันสิมีจิตวิทยาหนึ่งเลยโยม สังเกตนิสัยของคน คนที่มักขี้ลืมเนี่ยโยม มักสิเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนเด้ แล้วในหัวนี่มักสิคิดหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน คนที่บ่มักขอความช่วยเหลือจากผู้ใดทั้งสิ้น ก็ย้อนว่าในอดีตนี่ เคยถูกปฏิเสธมาก่อน คนที่มักนั่งเงียบอยู่คนเดียวบ่ค่อยไปสุงสิงกับผู้ใดนี่ ให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ ในโลกของเขานี่ มักสิเต็มไปด้วยโลกของจินตนาการ คนที่มักเงียบในกลุ่มคนหลายๆนี่ สิเป็นคนที่มักคิดหรือว่าเฮ็ดในสิ่งที่พิถีพิถัน แล้วก็เข้าใจหัวอกของคนอื่นพร้อม คนที่กำลังฟังอาตมาเว้าอยู่นี่นี่ มักสิเป็นคนที่พิเศษ โดยบ่ต้องพยายามอีหยังทั้งสิ้น เจริญพร